เฮ้ย ปัน เจอของดีแล้ว โอ้ เร็ว เร็ว
อุ้ย เจอของดี
โหลครับพี่ ผมขอสอบถามราคาห้องพักหน่อยครับ ห้องพักราคา 1,200 กับ 1,400 ต่างกันยังไงเหรอครับ
ต่างกัน 200 ค่ะ
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
ดูวะ
พี่เจนะเสีย
ปัน ปันอยากได้ตังค์กินขนมไหม
จ้า
เออ เรามาเล่นเกมกันไหม แต่ว่าเกม เดี๋ยวยายจะทายปันนะ แต่ถ้าทายแล้วปันต้องตอบไม่ถูกนะ ถ้าปันตอบไม่ถูก ยายจะให้ปัน 200 แต่ถ้าจะตอบถูกยายเอาคืนนะ เนี่ย อะไรเอ่ยเนี่ย
ทิชชู่
โอ้ ใช่เลยอ่ะ เอาไป 200 อันนี้อะไร
อันนี้โทรศัพท์
อ่ะ โทรศัพท์เหรอ เออ เอาไป 200 ทายสองทีฟันไป 800 แล้วสิ
ไม่ใช่ 400
อันนี้ตอบถูกเอาคืนมา